ถ้าพูดถึงมหากาพย์รามเกียรติ์นะครับ เราก็จะนึกถึงตัวละครเด่นๆ อย่างยักษ์ ลิง หรือว่าทวยเทพใช่ไหมครับ แต่ว่ามีอยู่ตัวละครหนึ่งที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป แต่เชื่อไหมครับว่าเขาคือชนวนของสงครามครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลย ตัวละครที่ว่านี้เป็นแค่กระบือหรือควายตัวหนึ่งที่ชื่อว่าทรพีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของทรพีกัน ตัวละครที่ดูเหมือนจะไม่มีบทบาทอะไร แต่กลับเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของมหากาพย์เรื่องนี้เลย คำถามที่น่าสนใจก็คือแล้วควายแค่ตัวเดียวเนี่ยมันจะไปเกี่ยวอะไรกับการล่มสลายของอาณาจักร แล้วก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นของมหาสงครามไปได้ยังไงกัน คำตอบของคำถามนี้นะครับจะพาเราย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมที่มันซับซ้อนเกินกว่าที่เราจะคาดคิดเลยล่ะครับ คือเพื่อที่จะเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยเราต้องขอเริ่มเล่าจากปลายทางของมันก่อน ที่อาณาจักรขีดขินอันยิ่งใหญ่ ที่ซึ่งพญาวานรสองพี่น้องที่เคยรักกันมาก กลับต้องมาแตกหักกันแบบมองหน้ากันไม่ติดเลยครับ และเบื้องหลังความขัดแย้งของสองพี่น้องคู่นี้นะครับ มันคือโศกนาฏกรรมที่เกิดจากความเข้าใจผิดล้วนๆเลย มันเหมือนโดมิโนที่ล้มต่อๆกันไปเป็นทอดๆ และจุดเริ่มต้นของโดมิโนตัวแรกสุดที่ล้มลงก็คือควายตัวหนึ่งที่ชื่อว่าทรพีนี่แหละครับ ดังนั้นเพื่อที่จะเข้าใจโศกนาฏกรรมครั้งนี้แบบถึงแก่นเลยนะฮะ เราต้องย้อนกลับไปดูที่จุดกำเนิดของเรื่องราวทั้งหมดกันก่อน ต้องบอกก่อนว่าเรื่องราวโศกนาฏกรรมนี้เนี่ยมันไม่ได้เริ่มต้นบนโลกมนุษย์ของเรานะครับ แต่มันเริ่มขึ้นบนสวงสวรรค์จากการกระทำผิดของเทวดาองค์หนึ่ง เทวดาองค์นั้นมีชื่อว่านนทการครับ มีหน้าที่เฝ้าประตูวิมานของพระอิศวร แต่แล้วเขาก็ก่อเรื่องใหญ่ขึ้นมา เมื่อไปล่วงเกินนางฟ้าที่ชื่อมาลี ซึ่งการกระทำแบบนี้ถือว่าเป็นการละเมิดกฎสวรรค์อย่างร้ายแรงมากๆเลยครับ พอพระอิศวรทรงทราบเรื่องก็ทรงพิโรธอย่างมากครับ แบบกริ้วสุดๆเลย และก็ได้สาปนนทการด้วยคำสาปที่ต้องบอกว่าโหดร้ายในเชิงจิตวิทยาสุดๆเลย มันไม่ใช่แค่การลงโทษให้ตายนะฮะ แต่เป็นการมอบชีวิตที่ต้องอยู่กับความหวาดระแวงไปตลอดกาล คำสาปนี้มีเงื่อนไข2ข้อที่โหดร้ายมากครับ ข้อแรกก็คือให้ไปเกิดเป็นพญาควายชื่อทรพา และข้อที่2ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของคำสาปนี้เลยก็คือ เขาจะพ้นคำสาปได้ก็ต่อเมื่อถูกลูกชายแท้ๆของตัวเองฆ่าตายเท่านั้นครับ ลองคิดดูสิครับ นี่คือคำสาปที่ออกแบบมาเพื่อทำลายสัญชาตญาณความเป็นพ่อโดยตรงเลย บีบให้ทรพาต้องใช้ชีวิตอยู่กับความกลัวลูกตัวเอง และต้องฆ่าลูกเพื่อเอาชีวิตรอด เอาละครับ ทีนี้คำสาปจากบนสวรรค์ก็ได้หยั่งรากลึกลงบนโลกมนุษย์แล้ว และมันก็ได้ก่อเกิดเป็นวงจรของความรุนแรงที่น่าเศร้าระหว่างพ่อกับลูกขึ้นมา เมื่อนนทการมาเกิดเป็นพญาควายชื่อทรพา เขาก็กลายเป็นจ่าฝูงที่แข็งแกร่งน่าเกรงขามากครับ แต่ลึกๆในใจกลับเต็มไปด้วยความกลัวคำสาป เขาเลยตั้งกฎเหล็กขึ้นมาเลย คือแม่ควายตัวไหนในฝูงคลอดลูกออกมา ถ้าเป็นตัวเมียก็เลี้ยงไว้ แต่ถ้าเป็นตัวผู้เมื่อไหร่เขาจะฆ่าทิ้งทันที เพื่อป้องกันไม่ให้คำสาปนั้นเป็นจริง แต่แล้วนะครับก็มีแม่ควายผู้กล้าหาญนางหนึ่ง ชื่อนิลากาสอนที่รักลูกของตัวเองมากกว่าที่จะกลัวสามี นางก็เลยแอบหนีไปคลอดลูกชายชื่อทรพีในถ้ำสุรการครับ และด้วยความจำเป็นที่ต้องกลับไปอยู่กับฝูง เพื่อไม่ให้ทรพาสงสัย นางก็เลยต้องฝากลูกน้อยเอาไว้กับเทวดาที่ดูแลรักษาถ้ำนั้นอยู่ ด้วยความเมตตาของเหล่าเทวดานะครับทรพีก็เลยได้รับการเลี้ยงดูด้วยน้ำนมทิพย์ทำให้ร่างกายแข็งแกร่งแล้วก็เติบโตเร็วกว่าควายปกติมาก พอเขาเริ่มโตพอที่จะรับรู้เรื่องราวทั้งหมด เขาก็ได้เริ่มทำบางสิ่งบางอย่าง เพื่อรอวันที่จะได้เผชิญหน้ากับพ่อของตัวเอง สิ่งที่เขาทำก็คือการวัดรอยเท้าครับ ทุกวันเลยทรพีจะไปที่รอยเท้าของทรพาที่ประทับไว้บนดินโคลน แล้วก็ลองเอารอยเท้าของตัวเองเนี่ยทาบลงไปดู ในช่วงแรกๆรอยเท้าของเขายังเล็กกว่ามากเลยครับ แต่เขาก็ไม่เคยย่อท้อเลยนะ กลับไปฝึกฝนร่างกายให้แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆทุกวัน จนกระทั่งวันหนึ่งครับ เมื่อเขาวางเท้าลงไปก็พบว่า รอยเท้าของเขาสามารถทับรอยเท้าของพ่อได้สนิทพอดีเป๊ะ วินาทีนั้นเองทรพีก็รู้ได้ทันทีเลยว่า ถึงเวลาแล้วที่เขาจะทวงคืนความยุติธรรมให้กับแม่และพี่น้องที่ถูกฆ่าไป และแล้วการต่อสู้ระหว่างพ่อลูกที่ถูกกำหนดไว้โดยโชคชะตาก็เกิดขึ้นครับ ในที่สุดทรพีที่หนุ่มกว่า แข็งแกร่งกว่าก็สามารถสังหารทรพาลงได้สำเร็จ ช่วยปลดปล่อยวิญญาณของนนทการให้พ้นจากคำสาป แต่ชัยชนะครั้งนี้ล่ะครับ ที่ได้หว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความหายนะเมล็ดใหม่ลงในใจของทรพีเช่นกัน คือการที่เติบโตมาโดยมีเทวดาคอยดูแล แถมยังเอาชนะพ่อของตัวเองที่เป็นถึงพญาควายได้อีกทำให้ทรพีเริ่มหลงระเริงในพละกำลังของตัวเองครับ จนนำไปสู่ความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขา ด้วยความฮึกเหิมนี้เองครับทรพีก็เลยออกเดินทางไปทั่ว เพื่อท้าทายผู้ที่แข็งแกร่ง จนมาถึงเมืองขีดขิน แล้วก็ได้ท้าทายพญาวานร พาลี ที่เป็นถึงราชาปกครองเมือง ซึ่งพาลีเนี่ยมีพรพิเศษที่สามารถลดพละกำลังของศัตรูลงได้ครึ่งหนึ่งเลยนะฮะ การกระทำของทรพีครั้งนี้ถือว่าอหังการมาก และมันก็ได้นำเขาไปสู่จุดจบในที่สุด และการท้าทายครั้งนี้แหละครับ ที่นำไปสู่จุดไคลแม็กซ์ที่แท้จริงของเรื่องราวทั้งหมด เพราะการตายของทรพีได้สร้างรอยร้าวที่ไม่มีวันประสานกลับคืนมาได้ให้กับสองพญาวานรพี่น้อง พาลีรับคำท้าครับแล้วก็ล่อทรพีเข้าไปสู้กันในถ้ำสุรการ แต่ก่อนที่จะเข้าไปสู้เนี่ยเขาได้สั่งสุครีพน้องชายเอาไว้ด้วยคำสั่งหนึ่ง ซึ่งคำสั่งนี้แหละครับที่กลายเป็นเหมือนคำสาปเขาบอกว่าให้คอยดูสีของเลือดที่จะไหลออกมาจากปากถ้ำนะ ถ้าเลือดมันข้นแสดงว่าพี่ชนะ แต่ถ้าเลือดมันใสนั่นคือเลือดของพี่ ให้รีบเอาหินก้อนใหญ่มาปิดปากถ้ำซะ การต่อสู้ในถ้ำดำเนินไปถึง 7 วัน 7 คืนเลยนะครับ ในที่สุดพาลีก็สังหารทรพีได้สำเร็จ เลือดข้นๆของทรพีก็ไหลนองออกมาจากปากถ้ำทุกอย่างน่าจะจบลงด้วยดี แต่แล้วโชคชะตาก็เล่นตลกครับ เพราะจู่ๆก็เกิดฝนตกลงมาอย่างหนักเลย และนี่คือจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ครับ น้ำฝนที่ตกลงมา มันไปชะล้างเลือดควายที่ข้นคลัก ให้เจือจางลงจนกลายเป็นสีแดงใส สุครีพพอเห็นเลือดสีใสก็เสียใจมาก คิดว่าพี่ชายตายแล้ว ก็เลยทำตามคำสั่ง คือเอาหินมาปิดปากถ้ำแต่พาลีที่ยังไม่ตายกลับคิดว่าน้องชายหักหลังเพื่อจะชิงบัลลังก์เขาก็เลยโกรธแค้นมาก พอหาทางทลายหินหนีออกมาได้ ก็ตรงไปขับไล่สุครีพออกจากเมืองไปเลยครับ และการที่สุครีพถูกเนรเทศเนี่ยแหละครับ คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆ เพราะมันทำให้เขาได้ไปพบกับพระรามและหนุมาน จนกลายเป็นกำลังสำคัญในการสร้างกองทัพวานร เพื่อไปทำสงครามกับทศกัณฐ์ในเวลาต่อมา จะเห็นได้เลยนะครับว่า ถ้าไม่มีเรื่องของทรพี ก็อาจจะไม่มีมหาสงครามรามเกียรติ์ในแบบที่เราคุ้นเคยกันเลยก็เป็นได้ เรื่องราวของทรพีไม่ได้จบอยู่แค่ในหน้ากระดาษวรรณคดีนะครับ แต่มันได้ทิ้งร่องรอยที่ฝังรากลึกอยู่ในวัฒนธรรมไทยของเรามาจนถึงทุกวันนี้เลย เราจะเห็นร่องรอยของทรพีได้ในหลายมิติของวัฒนธรรมไทยเลยครับ อย่างแรกเลยในทางภาษาคำว่าลูกทรพี กลายเป็นคำด่าที่แรงที่สุดคำหนึ่งสำหรับลูกที่เนรคุณพ่อแม่ ในทางศิลปะ เรื่องราวของเขาก็ถูกวาดไว้บนจิตรกรรมฝาผนังที่วัดพระแก้วด้วยนะครับ และแม้แต่ในศิลปะการต่อสู้ท่าพุ่งเข้าชนของเขาก็กลายเป็นแรงบันดาลใจให้เกิดแม่ไม้มวยไทย อย่างท่าทรพีชนดะ และเมื่อเรามองย้อนกลับไปทั้งหมด มันก็เกิดคำถามที่น่าคิดขึ้นมานะครับว่า แท้จริงแล้วทรพีเป็นตัวร้ายที่ทำลายทุกอย่างเพราะความเย่อหยิ่งอหังการของตัวเอง หรือว่าจริง ๆ แล้วเขาเป็นเพียงแค่เหยื่อของคำสาปและโชคชะตาที่ถูกขีดเขียนเอาไว้ตั้งแต่ยังไม่เกิดกันแน่ เรื่องนี้ก็สะท้อนให้เราเห็นถึงความซับซ้อนของโชคชะตาและการกระทำที่ยังคงเป็นปริศนาให้เราได้ตีความกันต่อไปครับ